วัดพงสวยครับ ตำบลชากกระพง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ นี่ผมเดินมา ผมจะพาขึ้นไปสถานที่ที่กำลังก่อสร้าง เลือกมุมถ่ายรูป <laughs> เห็น เขาบอกว่าเส้นทางรถยนต์ขึ้นเขา น่าจะทางโน้นนะครับ เราจะเดินขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า แต่เราขึ้นครับ เพราะเราดื้อ <coughs> ไม่รู้กี่บันไดกี่ขั้นนะ แต่ก็เยอะนะครับ 119 มาถึงชั้นนี้นะครับ 121 ก้าว จะมองไกลๆจะเห็นทะเล ทะเล ทางนู้นจะเป็นภูเขาหินสวยน้ำใส ขึ้นหอบเลยอะ <laughs> ไปขึ้นต่อ 121 ก้าว วันนี้ก็จะมีทางขึ้นภูเขามานะเนี่ย หอบ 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 เราจะขึ้นไปตรงนี้ว่ากี่ชั้น เราจะขึ้นไปตรงนี้ว่ากี่ชั้นครับ เราจะนับไปพร้อมกันนะ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 26 27 28 29 30 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 6 47 48 49 50 51 53 54 55 57 58 59 60 61 62 63 64 64 ขั้นบันไดครับพี่น้อง ขึ้นมาจนถึง โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ขออนุญาตนะครับ
เข้าได้ก็แน่โยม
เข้าได้ไหมครับ
ฮะ
ขึ้นมาได้ไหมครับ
ที่พวกเนี้ยเนี่ย
ครับ
เขาขึ้นมากันทุกวันเลยจ้ะ เขามาไหว้พระที่เขามาชมการชมวิว
ครับ ผมมาเที่ยว ผมมาเที่ยว ผมมาทำงานครับ เลยเดินขึ้นมาหน่อย
ตกลงว่าบันไดเท่าไรกันแน่
อันแรกมันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มัน 60 กว่า 60 61 หรือ 60 เท่าไหร่ เมื่อกี้จำไม่ได้ เหนื่อย <laughs> เหนื่อย แต่ไอ้ชั้นแรกมัน 100 กว่า 121 แล้วมั้ง ครับผม
เนี่ย โยมนับที่อันเนี้ยมันเท่าไร เท่ากว่าเท่าไร มัน 121 กว่า
ครับ อันนี้ 61 น่าจะ 61
ไม่ 61 ก็
ครับ
ธรรมดามัน 71 นะ
ไม่รู้จำไม่ได้ เมื่อย <laughs> ลืมว่า ครับอาจารย์ เมื่อกี้นับไว้แล้ว บันทึกไว้ในงานเนี่ย <laughs> ก็เลยบันทึกในวิดีโอแล้วแหละ ครับผม ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับอาจารย์
เอาเลย เอาเลย เพราะว่า ญาติโยมก็มากันทุกวัน
ครับผม พอดีมางานไอ้นายกไงก็เลย เอ๊ะ เราผ่านทุกวันเราไม่เคยขึ้นมาก็เลย อ่ะ ขึ้นมาเลย
รถขึ้นมาได้เลย
อ๋อ ไม่อะครับ มัน ครับ สวยมากเลย อันนี้เราขาลงนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 21 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 65 ขั้นน่ะ 65 นะ จากชั้นนี้นะครับ อันนี้คือจะยาวมากเลย นี่กี่ขั้นไม่รู้ ยุงก็เยอะ แมงก็เยอะ นี่ครับ ก็สูงครับ คือคนชอบแบบบรรยากาศสูงๆ ก็ตรงนี้แหละครับ เอารถขึ้นมาได้ รถขึ้นมาได้ นี่ครับ ทางรถขึ้นเขา ทางขึ้นเขา ฟื้อ อันนี้ก็ขึ้นไปทางนี้ ขึ้นไปข้างบน ครับ ขึ้นไปทางนี้ แล้วเราลงกัน เมื่อกี้ 65 นะ 65 จำไม่ผิด นับจากชั้นแรกนะ นับจากตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 45 ละ 46 47 48 49 50 51 52 53 54 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 102 103 104 105 106 107 108 109 110 101 102 103 104 105 106 106 ไม่มี จากนี้ผมจำผิดนะครับ 106 น่าจะเป็น 110 110 110 111 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 22 23 24 25 26 27 28 29 129 129 ผมก็จำไม่ผิดก็นับหลงๆลืมๆนะครับ 129 ชั้นนี้นะ ชั้นที่ 2 โอเคครับ จบแค่นี้ครับ 129 กับ 6